โอ้ฮัลโหล โอเค test test ฮัลโหล ฮัลโหลกับสวัสดีทุกคนเอาใหม่ ฮัลโหล ฮัลโหลกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนายธีนะฮะในเกม Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft Bedrock นั่นเอง วันนี้เรามาเริ่มซีรีส์ใหม่เนื่องจาก เซิร์ฟหาย map หาย หาย หายเกลี้ยงหมด <laughs> ผมไปปรับตัว save ให้มันไป save ในแอปแทนที่จะไป save ในเครื่อง ดังนั้นก็เลยสร้าง world ใหม่ เพราะเราอยากแจก map ให้ทุกคนด้วย และโหมดที่เราปรับไปก็คือโหมด hard โอเค เริ่มกันเลย generate world เลยฮะ ต่อหน้าต่อตาทุกคน <laughs> อย่างเศร้า โอเค ใน EP นี้เรามาเริ่มเอาชีวิตรอดกันใหม่ ดังนั้น เริ่มต้นจากศูนย์ฮะ <laughs> อย่างเศร้า โอ้ย โอเค ปรากฏตัวในโลกอันสดใส ก่อนอื่นตัดไม้กันเลย อย่างแรกเราต้องหาที่ตั้งถิ่นฐานดีๆ แล้วเราจะ set spawn point ที่ใกล้ๆ เพื่อจะไม่ต้องเดินไกล <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เราขี้เกียจเดินดังนั้น เดี๋ยวเราจะเปิดคำสั่งรอบหนึ่งเพื่อ set spawn point แล้วก็ไม่ทำอะไรอีกเลยหลังจากนั้น โอเค วันนี้ ถ้ามันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนไกลไกลหรือไกล เราน่าจะตั้งถิ่นฐานไม่ไกลจากตรงนี้ เพราะดูท่าทางที่นี่ก็ดูเป็นที่น่าจะตั้งถิ่นฐานได้ดีเลย อ่าฮะ อึบอึบโอเค ชุบ เก็บไว้ฮะ ในอนาคตเอาได้ใช้ชัวร์ เอาไป2อันพอฮะ easy บอกตรงๆ ตรงนู้นมีดินแดนทะเลทราย ถูกหรือเปล่านะ เราอยากได้หมู่บ้าน NPC มากตอนนี้ <laughs> เฮ้ยสรรหาแต่หมู่บ้าน NPC บอกตรงๆ ดีดีไม่ดีเราน่าจะใช้ได้ทำแอปเปิลทองแทนนะรักษา NPC ก่อนอื่นต้องหาที่อยู่ดีๆ สักที่ก่อน อ่าฮะ เลือกที่ดีๆฮะ ที่ดีๆ เอาพื้นที่เรียบๆก็ได้ เราจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมอ๋อใช่ไหม โอเค แถวนี้ก็เรียบนะ เรียบใช้ได้เลย ทางอีกหน่อยก็สบายแหละ บอกตรงๆ อ่าฮะ ตรงไหนดีอะทุกคน ถามใคร <laughs> ถามคนดู แต่คนดูไม่ได้ดูตอนไลฟ์ มันไม่ใช่ไลฟ์นี่ มันเป็นอัดคลิป โอ้ยเศร้าจัด อ่าฮะ อิวอยู่ไหนดีอะ อยู่ตรงนี้ไหม มันดูท่าทางมันล้อมรอบด้วยน้ำนี่หว่า อยากได้แผ่นดินใหญ่อะ เราจะได้แบบสำรวจง่ายๆอุ้ย ดูโอเคไหมนะ ตรงนี้เนี่ย ไม่เลย เราดูท่าทางตรงนี้มีภูเขาเยอะ ไม่อยากถางภูเขาละ ซีซั่นก่อนที่เราไปถางภูเขาเราทำคนเดียวแล้วเราเหนื่อยมาก <laughs> เลื่อนเกมมายังหาที่อยู่ไม่ได้เลย เดินก่อนนะ เดินไปเรื่อยๆ หาพื้นที่ที่จะอยากอยู่จริงๆ จะได้ตั้งถิ่นฐานแบบอยู่ยาวๆอย่างเงี้ย รู้สึกมันเหมือนเป็นเกาะนะ เกาะขนาดใหญ่ ใช่ไหม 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 เพราะดูท่าทางมันมีแต่น้ำ ดูดิ เหมือนอยู่ในเกาะเลย เหมือนเราอยู่ในเกาะร้างอะ มองไปทางไหนก็เจอแต่น้ำ กลัวแต่ว่ามันเป็นเกาะใหญ่อะ ถ้าเป็นเกาะใหญ่นี่คือเราซวยเลยเนี่ย เราจะพัฒนาเกาะนี้ไง <laughs> บ้าบอ ไม่มั้ง เดี๋ยวถ้าเดินสุดแล้วมันยังไม่ใช่ พื้นที่ไปต่อนี่ก็ชัวร์เลยว่าเป็นเกาะใหญ่ คือเกาะใหญ่อะของ Minecraft มันเป็นเกาะขนาด เริ่มชักจะกลัวแล้วสิ ว่ามันเป็นเกาะจริงๆ ไม่หรอก นี่ไง เฮ้ย พื้นที่ออกมาแล้ว ใช่เหรอ โอเค ใช่อยู่ ไม่ใช่เกาะ เออ ลง คือกลัวมันเป็นเกาะใหญ่ เพราะถ้าเป็นเกาะใหญ่แล้วทรัพยากรอะ รับรองว่าเราต้องเดินทางไปไกลอะ แล้วถ้าเกิดเดินทางไปไกล แล้วถ้าเดินทางไปไกล เรากลัวเนี่ย เรากลัวว่าไอเราจะจำทางกลับไม่ได้ หรือดีไม่ดีเรากลัวเราต้องไปนั่งทำประตู ประตูวาร์ป แล้วมันแบบ นั่นแหละ ลำบาก ฮะ ถ้าทำประตูวาร์ปเราก็ต้องทำประตูไปถึงจุดไหนเราก็ต้องทำประตูไว้ก่อน อ๋อยหอยหอยหอ อ่าฮะ แล้วถามว่าจะตั้งถิ่นฐานไหนดี เริ่มชักจะไม่รู้ซะสิ อ๋อ ตรงนี้ก็ได้ <laughs> ตั้งอยู่ในป่านี่แหละ โหมด hard ด้วยอ่ะลุย let's go ก็ EP นี้เราน่าจะแบบ ทำเกี่ยวกับการตัดต้นไม้แล้วก็ลงเหมืองนิดหน่อย แล้วก็จบ EP ผมไม่ค่อยอันนั้นเลย แบบ map หายแล้วแบบเศร้ามากบอกตรง คือแบบเรากะจะ อย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าไงแบบทำ map แบบ แจก map ให้ทุกคนด้วยแต่พอเราไป save ผิดเราไป save ของเป็นตัวแอปมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถแจก map ได้เพราะมันดิ่งลงแอปอะ โปรแกรมมันไปไอ map มันไปล็อกกับตัวแอปถ้าเกิดเราลบแอปออกก็คือ map หาย <laughs> อย่างเศร้า ชุบ อ่าฮะต่อไปเราจะ ขุดเหมืองก่อน ชุบชุบชุบไอ้จะมืดแล้วทุกคน จะมืดแล้วอ่ะ ยังไม่มีอะไรกินเลยเดี๋ยวก็ตายหรอก <laughs> ไม่มีทางอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะพัฒนาหมู่บ้านเราให้ได้ดีที่สุดดีเยี่ยมยอดเยี่ยมอาเจียมเจียว จะว่าไปถ้าเกิดไม่มีหมู่บ้าน ถ้าเกิดไม่มีหมู่บ้าน NPC จริงเราก็น่าจะได้ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการรักษา เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ดูแบบวิธีรักษา NPC ด้วยที่เป็นซอมบี้ ถ้าเกิดนะถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆ ฝันหาจากหมู่บ้าน NPC อะตอนนี้ ได้ยินอะไรไหม ผมได้ยินเสียงจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะ นั่นเป็นเสียงของพวกสเกเลตันเมื่อกี้ ทำเตาเผา แล้วก็ เผา ไม้ สักสองอัน แล้วเราก็ลงไปต่อนิดหน่อย ไม่ลงนิดหน่อยก็ได้ลงตรงนี้แหละ แล้วก็ ขุดเอามาสักนิด เพื่อทำที่ตัดไม้ เราจะรวบรวมทรัพยากรให้มากที่สุดก่อนตอนนี้ ไอ้ จริงๆเราน่าจะไปตั้งที่อื่นนะไม่ใช่ตั้งในป่าอย่างนี้เราเป็นโหมด hard ละผีเกิดง่ายด้วยแต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ ช่างมันเรากลัวอะไรเรา ฉันจะกลัวอะไรในที่แห่งนี้กันถามจริง ตัดไปเรื่อยๆฮะคลิปนี้มีแต่คลิปการตัดไม้ ที่จริง เราอยากดึงแมปเก่าออกมามากแต่มันดึงไม่ได้อะไม่รู้วิธีดึงเลยเรา search หลายรอบแล้วมันไม่มีวิธีดึงให้ ก็เลยกลายเป็นว่าเล่นแมปใหม่ก็ได้ <laughs> เศร้าบอกตรง ไม่มีอาหารกินนะทุกคน มีหวังตายชัวร์เลย หาของกินแป๊บ ตายชัวร์เลย คลิปนี้ <laughs> EP นี้ตายก่อนไม่ได้นะฮะ ขอกินหน่อย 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 เจ้าหมูแล้ว <laughs> หมู เจ้านี่มันเป็นตัวที่สิ่งมีชีวิตที่โชคดีที่สุดเลยนะ รู้หรือเปล่านะ นายจะประสบอุบัติเหตุขวานลงหัว ย่า ย่า ขอบคุณสำหรับอาหารครับ นิดเดียวเอง สวัสดีน้องหมู ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ย ขวานลงหัว เฮ้ย นี่มันลงก้นนี่หว่า ไม่ใช่ลงหัว นี่แน่ นี่แน่ อ่ะ ลืมอธิบายไป ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วสงสัยช่องนี้มัน stream RoV ทำไมมันมาเล่น Minecraft ที่จริงเราทำ Minecraft มาก่อน เราทำ Minecraft มาก่อน แต่เป็น Minecraft เถื่อน เราก็เลยไม่อยากทำต่อ เพราะมันเป็นเกมเถื่อนอะเราก็เลยไม่อยากทำต่อ ก็คือช่องเนี้ยส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับเกมเอาชีวิตรอดซะมากกว่า ไม่ใช่เกมพวก RoV หรือพวก MOBA แต่เล่นนะเล่นอยู่ แล้วก็น่าจะได้ cast ด้วย ส่วนใหญ่นะเรียกว่าส่วนใหญ่ ผมเป็นคนที่เล่นเอาชีวิตรอดมากกว่า ที่จะเป็นเกมพวก ดันป้อม ยังว่าดันป้อมดันอะไรพวกเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดแต่เล่นเป็น เข้าใจไหม <laughs> พูดเองงงเองว่ะตอนนี้ ก็คือเราไม่ได้เก่งในการเล่นเกมพวก MOBA แต่มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดเกมพวกเอาชีวิตรอดมากกว่า ดังนั้นส่วนใหญ่เกมที่เราเล่นมันเป็นเกมประเภทนี้แหละ แต่ก็มันก็เล่นได้แหละพูดถึง แล้วก็เอาไปเผา เพิ่มอีก5อัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเตาเผาเพิ่มเพื่อทำโต๊ะอาหารปุ๊บเอาเนื้อมาเผาเพื่อทำของกิน แล้วก็ตั้งไฟ ตักฉิงตักถิงชับโป่งโป่งแล้วก็ได้ละครุบเพลิงมาแมบแล้วเราก็จะลงไปข้างล่างเพื่อไปหาอาหาร ลืมไป หินใช้หมดแล้ว ขุดหินเพิ่มอ่ะยังไงจึบจึบเฉิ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 บระวังด้วยนะ โหมด hard ผีเกิดง่ายมาก เกิดง่ายอย่างกับผีอะไรเลย ปิดจีออนละไล่คือตืบเกิดง่ายอย่างกับอะไรดีเลยยงขอของกินหน่อยครับ ขอบคุณสำหรับอาหาร แล้วก็โอเค ลุย โอเค แล้วน่าจะลงเหมืองสักพัก ลงไป ลงไป อยากลงไปถึง Y12 อ่ะ จะได้ของดี เดี๋ยวพี่เกิด เอา มันตกมาตอนหน้าเลย มันตกลงมาตอนหน้าเลย แย่ว่ะ ไอผีหน้างอ จะผีงอ แกทำให้ฉันดูแย่ ถ้าขุดไปอย่างเงี้ย ชาตินึงก็ไม่ถึงวัย12หรอก บอกตรงๆ ถ่าน ถ่านอยู่ไหน อยากได้ถ่าน ถ่านจอ ถ่าน ถ่าน มิสเตอร์ถ่าน How are you หาถ่านไม่เจอนี่เศร้าเลยคลิปนี้ นอกจากได้ถ่าน ไอ้คนไม่เอาถ่าน ถ่านมาแล้ว เยี่ยม ทำครบไฟ ทำคบเพลิง หรือทำไฟนั่นเอง มาแอบ ดูดี เก็บให้หมดฮะ ทรัพยากรตอนนี้จำเป็นมากๆ จึบ อะฮืบ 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 โจโจเลย ขุดไปเรื่อยๆฮะ ฐานสำคัญช่วงนี้ แหม ดังกันจริง เสียงข้างบน อุ๊ย <laughs> ตกใจเสียงคนข้างบ้านเปิดรถ เสียงโคตรดัง ข้างบ้านเขามีรถไถ เสียงโคตรดังเลย บ้านเราก็มีนะ <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย บ้านเขาก็มี บ้านเราก็มี อย่างเศร้า ปักไฟ เสียงเหมืองน่ากลัวมากเลย ไปเรื่อยๆ เงี้ยวๆ ว่า บิงโก เจออะไรไม่เจอ เจอเหมืองฮะ บอกตรง ขุดสำรวจแป๊บหนึ่ง เผื่อเจอ เอ๊ะหรือว่าเป็นเจอน้ำบาดาลวะ ดูท่าทางเหมือนมันไม่ใช่เหมืองอะ เหมือนเป็นน้ำบาดาลมากกว่า น้ำบาดาลชัวร์เลยทุกคน อะไรอ่ะ เจอเหมือง อย่างเช่า ชิ อย่ามาขวางทางกันซี่ เรื่องแค่นี้ไม่รู้จักหรือไง เนี่ยมันเป็นแค่น้ำบาดาลอะถ้าเป็นเหมืองมันจะเป็นอะไรใหญ่ๆกว่านี้ คุณต่อ ไม่สนใจหรอก ถ้าไม่ใช่เหมืองฉันไม่สนใจหรอกนะ ก็จะมีคนดูกว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย <laughs> พี่เป็นกระเทยไปแล้วอะไรแบบนี้แหละ อ่าฮะ ฮะฉันไม่สนใจหรอกนะว่าจะเป็นเหมืองหรืออะไรนะ ขอเพียงแค่ให้แร่ดีๆมาฉันก็พอใจแล้ว ทำท็อตรัวๆชีวิตเราจะสุขสันต์ เจอเหล็กแล้วดวงดีจัง รู้ได้ว่าทรัพยากรมันหายาก <laughs> ตอนเซิร์ฟเวอร์เก่าเราทำฟาร์มเหล็กเสร็จแล้วนะเรากำลังจะทำคลิปฟาร์มเหล็กลงอย่างเศร้าเซิร์ฟเวอร์หาย <laughs> อยากรู้มันไปไหน ที่จริงอะจำได้ว่ามันสามารถปรับกลับได้นะแต่เรารู้ว่ามันไม่สามารถแจกแบบได้เราก็เลยไม่ทำต่อ เรียบร้อย ละเอียด ก็อธิบายก่อนว่าใครที่กลับมาดูใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไอ้เจ้าของช่องมันถึงไม่เล่นเกม RV หรือ แค่เกม RV ก็คือเราเก่งเกมเอาชีวิตรอดดังนั้น ก็คลิปส่วนใหญ่จะเป็นเกมคลิปเอาชีวิตรอดแต่ RV มันก็เล่นอยู่แหละ ใช่ RV มันก็เล่นอยู่แหละแต่แค่มันไม่เล่นเยอะ อ่ะลุยต่อ เงาเงา อ่ะ เรียบร้อย ที่ขุดพัง ต้องเรียบร้อยยังไม่ซิวมา พบไปด้วย ใครที่จะลงเหมืองพบสองอย่างไปเลยฮะ obsidian ทุยไม่ใช่ แล้วต้องพบเตาเผาหนึ่งเอาหนึ่งเตานะหนึ่งเตาแล้วก็ พบเขาเรียกว่าไงนะโต๊ะ craft แล้วก็แค่นี้แหละ ถามว่าทำไมถึงพบโต๊ะ craft ไงเวลา เป็นอย่างนี้ไง ก็เราจะได้แบบแหมทันเวลา ทันใจ เราจะขุดไปถึง Y12 ก่อนแล้วก็พอ ที่จริง Y12 ไม่ต้องขุดไปถึงก็ได้นะแต่ Y12 จะเจอแร่ดีกว่าใครที่เพิ่งเล่นน่ะ ย้ำเลยว่า Y12 เป็นแหล่งหาแร่ชั้นดี แม่ เดี๋ยวเราจะทำเหมืองใหญ่กว่านี้อยู่ ตอนนี้เอาเหมืองเล็กๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำแบบขุดรอบเหมือง รอบเหมือง รอบเหมือง แล้วก็ทำทางลง แบบให้เลือกชั้นได้เลย อุ้ย อยากทำ ตอนนี้เรายังไม่มีงบประมาณ ดังนั้น รอ <laughs> ปักไว้เงี้ย ขี้เกียจ แมป ดูดี เมียวละ ปักไฟ พวกมีไม่ใช้ น่าโง่ชิบหายไอ้นี่ <coughs> โอ๊ย เจ็บคอ ก็โควิดระบาดอีกแล้ว ดังนั้นก็ระวัง ก็ใส่มงใส่แมสด้วยก่อนจะไปไหน แล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเอง พกน้ำยาฆ่าเชื้อไปด้วย สำหรับใครที่อยากออกไปข้างนอก หรือใครที่จะ ไปทำงานก็ รักษาสุขภาพเวลาที่เกิดเหตุอะไรแล้วมัน แก้ไขกลับมาไม่ได้แล้ว เราจะโดนโทษว่าเป็นความผิดของพวกเรา ทั้งที่พวกเราไม่ได้ผิด <coughs> อย่างเศร้า กูต้องกักตัวอีกแล้วอ่ะ กูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย อ้วไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ทำไมอ้วต้องกักตัว ที่จริงเราควรขุดไปถึงเบสล็อกนะ แต่เราขี้เกียจ ที่จริงเบสล็อกมันก็อยู่ไกลๆเลย อ้วไม่ผิดอะไรนะ อ้วไม่ได้ฆ่าใคร อะไรประมาณนี้ เฮ้ย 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 เจอเหมืองหรือ สำรวจแป๊บนึง อุ้ย อุ้ย เจอแร่แล้ว วีวี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บจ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 ุ๊บ โอเค อยู่ช่วงวัย 12 พอดีเลย เราน่าจะตั้งถิ่นฐานตรงนี้แหละ สำหรับทำเหมืองนะ โอเค เก็บ เรียบร้อย เราต้องทำประตูอะไรกันไว้ เผื่อผีมา เดี๋ยวลงเดี๋ยวเหล็ก เดี๋ยวแร่อะไรตอนนี้ค่อยเก็บทีหลัง อ่ะ โคตรแม่นยำเลย ใช่ปะตรงเนี้ย จุ๊บ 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 โอเค แล้วก็ ตรงนี้ ยิงมานี้ จุ๊บ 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 อย่าตี อย่าตีเขานะตัวเอง เราไม่ได้ทำอะไรกัน เราไม่รู้จักกัน ดังนั้น ห้ามตีกัน เข้าใจไหม ข้างคาวน้อย เราเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นเราจะไม่ตีกัน รอเรือเป็นรอเรือ รอลิงเป็นรอลิง ทำไมรอลิงต้องหันลิงด้วยวะ ยังไม่เข้าใจว่าทำไมรอลิงต้องหันลิง โอเค ไหนดูเวลาสิ เอาไงดี จบคลิปเลย ก็ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe นะฮะ ขอประทานอภัยนะที่แมปหาย เรากำลังเล่นสนุกสนุกอยู่เลย ก็ ไม่ว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย see you again.